สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Hiso Happenings ค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เครื่องใช้มาฝากค่ะ มาเริ่มกันที่ตู้เย็นเครื่องนี้นะคะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าดีไซน์ของเขานะไม่ธรรมดาเลยค่ะ Dolce and Gabbana เป็นแบรนด์หรูที่มีการสร้างสรรค์แฟชั่นในรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจออกมาอยู่เรื่อยๆ ค่ะ โดยที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศิลปะบนเครื่องแต่งกายเท่านั้นนะคะ โดยล่าสุดทางแบรนด์ก็ได้จับมือกับแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง Smeg ซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวของประเทศอิตาลี ในการผลิตตู้เย็นรุ่น FAB 28 ที่มีความพิเศษตรงลวดลายบนตู้เย็นที่เป็นงานศิลปะแบบ hand paint ทั้งหมดเลยด้วยค่ะ โดยศิลปินที่มารับหน้าที่ paint งานศิลปะบนตู้เย็นนะคะ มีชื่อว่าซันวาทอเล่ซาปิเอนซาที่เปลี่ยนรูปโฉมของตู้เย็นให้กลายเป็นงานศิลปะที่สามารถนำไปจัดแสดงได้ในพิพิธภัณฑ์งานศิลปะอย่างสบายๆเลยค่ะ โดยทางด้านของแบรนด์ Dolce and Gabbana แล้วก็ Smeg นะคะ จับมือกันผลิตตู้เย็นที่มีรูปโฉมเป็นงานศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป เพื่อวางจำหน่ายนี้ก็มีเพียงแค่ 100 ตู้ทั่วโลกเท่านั้นค่ะ โดยมีราคาขายอยู่ที่ตู้ละ 40,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ 1,240,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นตู้เย็นที่ไปตั้งอยู่ที่บ้านใครนะคะ จะต้องสวยไม่ธรรมดา แล้วก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านได้อีกชิ้นหนึ่งเลยด้วยค่ะ